ตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพรรคร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านทักษิณก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคนณที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีคนขอคำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะ ส่วนนโยบายของ Digital Wallet เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อน ความตั้งใจการทำ Digital Wallet นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียง เลือกตั้งโดยใช้ Digital Wallet นั้น เป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟัง ความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ เป้าหมายคือการ กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะ เชิญค่ะ ใครไหม